ใครเป็นเจ้าของแบรนด์หน้าใหม่ ที่ผลิตสินค้าเอาไว้แล้วแต่ยังขายไม่ได้สักที คลิปนี้ครูล่ามีทางแก้มาให้นะคะ ว่าจะทำไงให้สินค้าที่เราผลิตเอาไว้น่ะมันสามารถขายดีได้ ซึ่งครูนอร่าเข้าใจปัญหานี้มากๆนะคะ เพราะว่าผลิตเอาไว้แล้ว ทีนี้จะทำยังไงล่ะในเมื่อฉันก็พยายามสร้างช่อง ปั้นช่องลงคลิปเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่ว่ายอดผู้ติดตามยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น สินค้าตอนนี้ก็เลยแบบกองเต็มเอาไว้ ทีนี้จะทำยังไงให้มันสามารถขายดีได้นะคะ ทางลัดที่ครูน่าจะมาให้เพื่อนๆในวันนี้ในคลิปนี้นั่นก็คือ หลังจากที่เราสมัคร TikTok Shop Seller เรียบร้อยแล้ว และลงสินค้าจนได้รับการอนุมัติจาก TikTok Shop ผ่านเรียบร้อยแล้ว ให้กดสร้าง collaboration แบบเปิดนะคะ ตอนนี้มันจะมีอยู่สองแบบคือ collaboration แบบเปิดกับ collaboration แบบกำหนดเป้าหมาย ซึ่งนั่นก็คือแผนรายได้นั่นเอง แต่ว่า TikTok Shop เขาเปลี่ยนคำใหม่ หลังจากที่เราสร้าง collaboration แบบเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะกำหนดค่าเปอร์เซ็นต์ที่จะให้กับนายหน้า TikTok Shop ได้แล้ว ให้เพื่อนๆผลิตคลิป ประกาศเปิดรับพันธมิตร หรือว่าประกาศเปิดรับนายหน้า TikTok Shop โดยเนื้อหาในคลิปนะคะ เน้นว่า หนึ่ง ต้องบอกจุดเด่นของสินค้าของเพื่อนว่าจุดเด่นของสินค้าเนี่ยมีอะไร สอง นะคะ ค่าคอมมิชชั่นที่จะให้กับนายหน้าได้ และแนะนำให้บอกเพิ่มไปและขอให้ รักษาคำมั่นสัญญาว่าค่าคอมมิชชั่นที่ให้นี้จะคงที่ตลอดไปจะไม่มีทางปรับลดอย่างแน่นอน ซึ่งอันนี้เป็นจุดเจ็บของนายหน้า TikTok Shop หลายๆคนนะคะ ที่แบบว่า เขาทำคลิปรีวิวสินค้าให้แต่ว่าร้านค้าต่างๆ หลายๆร้านก็มาปรับลดค่าคอมมิชชั่นเขา ดังนั้นถ้าหากเพื่อนๆสามารถทำคลิปแล้วก็ประกาศรับนายหน้าและสามารถให้คำมั่นสัญญาว่าค่าคอมมิชชั่นนี้จะคงที่ตลอดไปไม่มีการปรับลด ถ้าเพื่อนๆสามารถทำอย่างนั้นได้นะครูน่าการันตีว่ายอดขายเพิ่มมากขึ้นแน่นอน หลังจากโพสต์คลิปไปแล้วก็แนะนำให้โปรโมทนะคะ จ่ายตังค์ยิง ad สักนิดสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้นายหน้า TikTok Shop ได้รู้กันว่ามีสินค้าตัวนี้ แล้วก็ตอนนี้กำลังเปิดรับพันธมิตรอยู่ ทีนี้ก็จะมีคนรอขายสินค้าให้เพื่อนๆเพิ่มขึ้นแล้ว ทีนี้ไป step ต่อไป step นี้ก็คือจะช่วยเร่งให้เพิ่มยอดขายได้แบบเร็วสุด แล้วก็ทรงประสิทธิภาพแบบมากสุด นั่นก็คือให้เพื่อนๆเข้ามาที่ kalodata dot com นะคะ แล้วก็เรามาเลือกหัวข้อ Creator ตรงนี้ หลังจากนั้นนะคะก็มาเลือกหมวดหมู่ของสินค้าของแบรนด์ของเพื่อนๆค่ะ สมมตินะ อาหารเสริม แล้วก็มาเลือกตรงหัวข้อสุขภาพนะคะ แล้วเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนาะ โอเค เสร็จแล้ว แนะนำว่าให้เลือกตรงนี้เป็น สักสามสิบวัน นะ แล้วก็แหล่งที่มาของรายได้ก็จะเป็น วิดีโอ แนวโน้มรายได้ เพิ่มขึ้น ประเภทพันธมิตรแบบอิสระ โอเค แล้วเราก็มาเลือกหัวข้อผู้ติดตามค่ะ ก็กดส่ง พอกดส่งปุ๊บนะคะ เราก็มาเลือกครีเอเตอร์ในนี้ได้เลยนะคะ คนไหนที่แบบว่าเราโดนใจ เออ แนวทางคอนเทนต์นี้ดี อ่ะ สมมติช่องนี้นะคะ ผู้ติดตาม ห้าหมื่น กว่านะคะ เราก็ดูชื่อช่องของเขานะคะ เสร็จแล้วให้เราไปดูว่าถ้าเกิดว่าเราติดต่อเขาไปแล้วเนี่ย ค่าในการจ้างเขาทำคลิปรีวิวสินค้าให้เราเนี่ย มันจะอยู่ rate ประมาณไหน ค้นหาใน Google นะคะคำว่า TikTok Calculator เนาะ เสร็จแล้วนะ ครูนอร่าแนะนำให้เลือกตัวนี้ค่ะ tiktok calculator dot com เราก็มาใส่บัญชี username นะคะ ของช่อง TikTok ของ Creator ที่เราสนใจ ตรงนี้ได้เลย สมมติเป็นใส่ชื่อครูนอร่าแล้วกันนะคะ แล้วก็กด calculate ไปได้เลย จากนั้นมันก็จะขึ้นผลลัพธ์มาให้ค่ะว่าต่อคลิปเนี่ยจะอยู่ในเรทประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเราก็สามารถใช้เกณฑ์นี้นะคะ ในการที่จะคำนวณคร่าวๆว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะจ้างอินฟลูนะคะ มาทำคลิปรีวิวให้เราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ก็แล้วแต่ว่าจะตกลงกันได้ที่ราคาเท่าไหร่อีกทีนะคะ ซึ่งสำหรับใครที่เป็นเจ้าของแบรนด์เจ้าของธุรกิจนะ คุณแล้วก็แนะนำให้ใช้ Kalodata นะคะ ในการที่เราจะดูข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของตัวเราเองหรือของคู่แข่งหรือของครีเอเตอร์นะคะ ในการที่เราจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยมันโตขึ้นได้แบบง่ายมากขึ้น พอเรามีเครื่องมือที่เหมาะสม เครื่องมือที่ดีมันจะช่วยสนับสนุนให้ธุรกิจของเรา มันโตได้เร็วมากขึ้นนั่นเองค่ะ Kalodata เขาให้เราใช้ทดลองใช้ฟรีได้ เจ็ด วัน ไม่ต้องผูกบัตรเครดิตนะคะ ไม่ต้องไปรอกดยกเลิก ถ้าเพื่อนๆใช้แล้วติดใจนะครูแล้วก็มีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ กรอกรหัสครูนอร่านะคะ เค อาร์ ยู เอ็น โอ อาร์ เอ เอช สุดท้ายขอให้ทุกคนได้ยอดขายปังๆ ได้ตังค์เยอะๆ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมพิมพ์มาได้เลยนะคะ